สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ คือหลายๆวันที่ผ่านมาไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลงอะไรเนาะ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ติดตามข่าวเรื่องเกี่ยวกับการขายทองลุ้นว่าเออจะเป็นยังไงต่ออะไรยังไงแบบนี้นะคะ จนมาถึงวันนี้ก็มาเจอที่เป็นข่าวโด่งดังตอนนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับการขายตรงธุรกิจขายตรงอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ ซึ่งมีดาราเนาะได้มาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ซึ่งใหม่ก็เคยเห็นเนาะสินค้าตัวนี้นะคะ สินค้าที่เขาลงเนาะขายของทางออนไลน์เยอะแยะมากมายที่ใหม่เคยเห็นนะคะ ก็คือพี่สาวใหม่ก็เคยขายเหมือนกันนะคะบริษัทนี้แหละนะคะ แต่ใหม่ไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้ทำ บริษัทนี้เนาะวันนี้ใหม่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าใหม่ก็เคย ทำธุรกิจขายตรงมาก่อน เพราะว่าจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งเนาะทำมาอยู่ประมาณสามบริษัทด้วยกันเลยนะคะแล้วก็หมดเงินไปก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะแต่ใหม่ก็ไม่ได้ ไปโทษบริษัทเขาหรือว่าเขามาหลอกลวงเรานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวใหม่จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ว่าเป็นมายังไงแล้วก็ทำไมถึงเข้าไป ทำธุรกิจธุรกิจขายตรงอะไรแบบนี้เนาะให้ฟังตอนที่ใหม่อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่กรุงเทพตอนนั้นก็ขายของอยู่เนาะขายของอยู่ที่กรุงเทพก็อยู่ๆก็คือมีพี่ชายนะ อันนี้บริษัทแรกนะคะ ที่ใหม่เข้าไปทำนะคะ ก็คือมีพี่ชายโทรมาเนาะอยู่ๆก็โทรมา เนี่ยไม่เธออยากรวยไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ๆพี่ก็พูดแบบนี้เนาะเราก็อึ้งไปสักพัก อะไรนะเราก็เราก็ตอบกลับไปทันทีเลยไม่อยากรวยอะไรประมาณนี้เนาะเราก็พูดไปพี่ชายก็เออไม่อยากรวยก็ไม่เป็นไรอะไรเนี้ยถ้าอยากรวยก็ติดต่อมานะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็คือเป็นพี่ชายไม่ใช่พี่ชายแบบอ่าแท้ๆนะเป็นพี่ชายแบบห่างๆที่เราเคยรู้จักกันมาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็หายไปเนาะหายไปประมาณอาทิตย์แหละเราก็ทำมาค้าขายของเราปกติอยู่ๆวันนึงเราก็รู้สึกคิดในใจเนาะคิดในใจขึ้นมานะคะว่า พี่ชายมันโทรมาแปลกๆเนาะแล้วก็อยู่ๆพูดอะไรแบบนั้นมันเป็นเป็นอะไรเนาะเราก็อยากรู้หลักอยากเห็นนะคะ ด้วยความสงสัยของเราเนาะว่ามันคืออะไรแบบนี้นะคะ อยากรวยไหมมันรวยจริงหรออะไรแบบเนี้ยเนาะก็ติดต่อไปหาพี่ชายนะคะพี่คะมันมันคืออะไรเนาะที่พี่บอกมาที่พี่โทรมาหาว่าคืออยากรวยไหมก็หนูก็สนใจอยากจะอยากจะดูนะว่ามันเป็นอะไรต้องไปดูก่อนอะไรแบบเนี้ยอยากจะไปดูก่อนว่ามันคืออะไรแบบนี้นะคะก็วันนั้นก็พี่เขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่างอ่ะมาวันนี้วันนี้นะว่าว่างไหมอะไรเนี้ยเข้ามาฟังดูก่อน ถ้าเกิดสนใจก็ทำไม่สนใจก็ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้นะคะ เข้าไปเขาก็มีคนที่เขารู้จักอะค่ะก็คือที่พี่ชายรู้จักเนาะเขาก็มาพูดคุยแล้วก็ พูดคุยเกี่ยวกับแผนการตลาดการขายการเอ่อเป็นอะไรของเขาเป็นสมาชิกเป็นอะไรของเขานี่แหละนะคะก็สมัยนั้นนะคือไม่ได้มีออนไลน์อะไรเยอะแยะนะคะก็คือการพูดเนาะปากต่อปากอะไรแบบนี้เนาะ เขาก็มาพูดพูดแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายก็ต้องแบบต้องลงทุนอะเนาะต้องลงทุนนะคะมันถึงจะได้มาแบบนั้นเนาะเสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องประชุมนะคะคือเข้าไปก็คือจะมีการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับการเงินการแผนการธุรกิจอะไรต่างๆแบบนี้เนาะตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะต้องไปแบบว่าอีกวันหนึ่งสองวันอะไรแบบเนี้ยไปฟังเนาะฟังที่เขาบรรยายมาแบบนี้นะคะคือมีมีคำหนึ่งที่ใหม่แอบจะ passive income นะคะที่ใหม่สนใจอยากจะได้มันนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินที่จะมาลงทุนไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนเนาะ คือเราไม่ได้มีเงินเป็นก้อนอ่ะเขาก็บอกว่าเออมีญาติไหมพอจะยืมคนนู้นคนนี้ได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะก็เออ สุดท้ายเราก็ยืมของแม่มานะคะก็โทรบอกแม่ว่าขอยืมเงินไปลงทุนหน่อยถ้าเกิดขายของมาได้ก็จะเอามาคืนอะไรแบบนี้นะคะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าสินค้ามันค่อนข้างที่จะมีราคาที่แพงเนาะ แล้วก็มันเป็นสินค้าต่างประเทศอะไรแบบนี้ที่เขานำมาประเทศไทยแล้วถ้าเกิดจำไม่ผิดนะจำไม่ผิดนะลงทุนไปประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทนะคะแล้วก็สินค้าเนี่ยห้าร้อย หกร้อยคือเป็นหลักพันขึ้นไปอะไรแบบนี้เนาะ คือเขาจะทุกตัวเนี่ยเขาจะมีรหัสของเขาอยู่นะคะทุกตัวนะเขามีรหัสของเขาสมมติว่าหนึ่งร้อย พี วี ก็ห้าร้อยบาทอ่าแต่ละสินค้าแล้วแต่เลยเนาะแล้วแต่ว่าราคาเท่านี้มันจะมีรหัสเท่าไหร่อะไรแบบนี้ต้องสะสมให้มันไล่แบบว่าจำนวนหนึ่งอะเนาะก็คือเอามาลงทุนปุ๊บก็ได้สินค้ากลับมาบ้านนะคะคือ ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ขายเนาะให้แนะนำให้เรากินก่อนกินจนร่างกายเราเปลี่ยนแปลงกินจนร่างกายสุขภาพเราดีขึ้นเราค่อยไปแนะนำให้เขาอะไรแบบนี้นะคะ กินมาสักพักนึงก็รู้สึก หุ่นดีขึ้นนะคะแล้วก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาน่ะเราไม่ได้ไปขายเลยนะเรากินกินกินนะกินจนหมดแล้วก็ต้องรักษายอดเดือนละประมาณ ห้าพัน บาทประมาณนี้นะไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ประมาณนี้เนาะ อ่ารักษายอดทุกเดือนทุกเดือนนะคะจนแบบไม่ไหวแล้วเนาะไม่ไหวเราไม่มีเงินอะไรตรงนี้เนาะแล้วก็เราไม่ได้ขายด้วยอะไรแบบเนี้ยคือตามหลักจริงๆอ่ะที่ใหม่ได้ดูข่าวเนาะเขาบอกว่าถ้าเป็นธุรกิจขายตรงจริงๆเนี่ย เขาจะต้องขายได้แล้วก็แนะนำให้แบบการขายแล้วกินได้ผลแล้วก็ขายอะไรแบบนี้เนาะก็บอกว่าให้ให้ให้ชวนเพื่อนเนาะคนที่เรารู้จักอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนที่เขาเราแบบว่าเออรู้จักกันแบบไม่ได้สนิทอะไรก็คือ list มาหมดเลยรายชื่ออะไรต่างๆแบบนี้นะที่เรามีเบอร์โทรไว้อยู่อะไรเนี้ยพี่ที่ทำงานพี่อะไรเนี้ยถ้าเรามีเบอร์โทรนะคือเอามาหมดเลยเพราะว่าสมัยนั้นอ่ะมันยังธุรกิจออนไลน์ยังไม่ได้เข้ามาเนาะหัวหน้าทีมเราก็จะพูดว่า list ออกมาหมดเลยอ่าเบอร์โทรที่มีอยู่เนี่ยเป็นใครเป็นใคร list ออกมาหมดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เขาก็มีการแบบเหมือนมีสคริปต์เนาะเหมือนในข่าวเลยอ่ะ มีสคริปต์ให้ให้โทรหาพูดแบบนี้แบบนี้นะอะไรแบบเนี้ยอีกอย่างนึงเราไม่ประสบความสำเร็จก็คือเราไม่มีหน้ามีตาเนาะคนก็ไม่ได้รู้จักเราเนาะเราไปชวนเขาอะไรเนี้ยเขาก็ปฏิเสธเราเนาะปฏิเสธแบบโอ้โห เราตอนนั้นเราก็กลัวคำปฏิเสธมากๆเลยนะคะแต่พอเราเข้าไปเราได้ไปศึกษาและอบรมเนาะมันมันมีพลังอะ มีพลังที่จะแบบทำต่อเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะก็ก็คือชวนเพื่อนมาทำนะคะชวนเพื่อนอ่าเพื่อนอีกคนมาทำเขาก็ทำนะอ่าเขาก็มาเรียนรู้กับใหม่นี่แหละมาได้มาประมาณเท่าไหร่เองอะจำไม่ได้แล้ว ประมาณเขาเขาจะโอนเงินมานะคะเพราะว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยคือมันเป็นธุรกิจขายตรงใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วเขาก็ไปไปไปเปิดสาขาที่ย่างกุ้งหรือว่าประเทศเมียนมาเนาะไปเปิดที่นั่นแล้วก็มันต้องมีบัญชีอะไรแบบเนี้ยพอมีบัญชีเนี่ยคือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันก็จะมีบัญชีทางเมียนมาด้วยเราก็ต้องไปเปิดบัญชีเมียนมาเขาจะได้โอนเงินมาทางเราได้อะไรแบบนี้เนาะตอนนั้นก็ได้ประมาณ สี่ห้าพันหรือเปล่าถ้าถ้าเราแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนนะเพื่อนก็มาลงทุนเหมือนเราอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้เงินจากที่เพื่อนมาอะไรแบบนี้เนาะได้ประมาณสี่ห้าพันประมาณนี้แหละไม่แน่ใจเนาะคือมันนานมากแล้วก็ลืมไปแล้วนะแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพื่อนแต่ไปชวนเพื่อนอีกคนโดนปฏิเสธมาคือเรารู้สึกว่ามองหน้าเพื่อนไม่ติดไปสักพักใหญ่นะคะตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ขายในออนไลน์สักเท่าไหร่แบบนี้เนาะก็เลยไปเจอ อีกบริษัทหนึ่งนะคะที่เขาได้ลงใน Facebook เหมือนกันแหละก็มีเพื่อนเนาะมีเพื่อนใน Facebook แต่ไม่ได้รู้จักกันนะไม่ได้รู้จักกันก็เห็นเขาก็ลงแบบโอ้โปรไฟล์ก็ดีเนาะแต่งชุดแล้วก็ถ่ายกับ รถสปอร์ตอะไรแบบเนี้ยก็เลยลองเข้าไปดูเนาะคลิกเข้าไปดูว่าพี่มันเป็นงานเขาก็มีการเขียนว่าสนใจทำงานเอาวันละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทอะไรแบบนี้เนาะมันเป็นธุรกิจอิสระอะไรเนี้ยคือไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้าอะไรต่างๆแบบนี้เนาะ ก็เลยลองไปเข้าไปดูนะคะว่าหนูสนใจอะไรแบบนี้เนาะเผื่อจะเป็นสินค้าที่เราอยากจะนำมาขายอะไรต่างๆแบบนี้นะก็ก็เข้าไปนะครั้งแรกก็ไปอบรมเนาะเข้าไปอบรมกับเขานะคะพอเขาอบรมเสร็จแล้วก็ ออกมาก็มีจะมีทีมงานของเขาเนาะมานั่งอธิบายให้เราฟังนะคะแผนการตลาดแบบนี้แบบนี้นะคะแต่สุดท้ายมันก็ต้องแบบ ชวนชวนคนเนาะชวนเพื่อนชวนอะไรมามาทำเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นธุรกิจออนไลน์นะคะสร้างพุงสร้างเพจนะคะแล้วก็สอนการแบบทำงานในในตลาดออนไลน์หมดเลยนะคะไม่มีการแบบว่า นั่นเนาะคือขายของก็ขายออนไลน์ก็คือจะแบบ จะขายไปด้วยแล้วก็แนะนำเพื่อนไปด้วยนะคะบริษัท ที่สองเนี่ยใหม่ลงทุนไปประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทนะคะตอนนั้นก็ไม่มีเงินเหมือนกัน คือใหม่ไม่ได้โทษบริษัทว่าเออไม่ดีนะคือไม่ได้โทษนะคะมันมันมันอยู่ที่เราในการตัดสินใจเราเนาะว่าเราทำไปแล้วมันมันได้อะไรแบบนี้ก็คือเหมือนประสบการณ์ที่มันสอนให้เรารู้อะไรแบบนี้เนาะแต่ใหม่ก็ไม่ได้เข็ดนะคะจากบริษัทแรกก็คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ได้สินค้าเข้ามากินมาใช้อะไรแบบนี้เนาะคือบริษัทเขาก็อาจจะมีแผนการตลาดของเขาแบบนี้แหละอะไรเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราเจอคือเราเจอมาแบบนี้เหมือนกันอะไรก็แนะนำให้เราลงทุนนะคะว่า ต้องลงทุนไปประมาณห้าถึงหกหมื่นก็เล่นรหัสประมาณนี้เราลงทุนอะประมาณเท่านี้แล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาต่อใต้องค์กรของเราอ่ะเราก็จะได้ตอนนั้นก็ไม่มีเงินลงทุนเหมือนกันนะคะพี่ทีมงานเขาก็พูดให้พูดให้เราฟังนะถ้าเกิดว่ามีเงินทำก็ลองลองขายก่อนอะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดขายได้ก็คือค่อยมาโปะโปะกันอะไรแบบนี้ก็คือภายในหนึ่งเดือนเราทำไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะก็ก็คือ อ่าคนที่ก็อยู่ข้างล่างอ่ะรายได้ก็จะขึ้นไปข้างบนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็เลยโทรหาแม่เนาะถามแม่อีกแล้ว แม่พอพอมีเงินสักห้าหกหมื่นไหมอะไรเนี่ยแม่ก็ถามนะว่าจะไปทำอะไรนู่นนี่นั่นแหละถามว่าสารพัดอย่างอ่ะก็เลยเออจะไปลงทุนไปซื้อสินค้าอะไรแบบนี้เนาะซื้อสินค้าแล้วก็มาขายอะไรแบบนี้นะคะเคยไปถามยิมแฟนเนาะแฟนคุณครูนะคะก็ตอนนั้นยังเรียนอยู่เนาะ เคยไปถามยิมนะคะก็ประมาณอ่าสี่สามหมื่นอะไรประมาณนี้เพราะว่าใหม่ก็มีประมาณสองหมื่นอะไรแบบนี้เนาะก็ขอยืมประมาณสามหมื่นแล้วก็เดี๋ยวจะหามาคืนอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวขายทองขายอะไรก็ค่อยหามาคืนอะไรแบบเนี้ยก็เขาไม่มีไม่ให้อะไรเนี้ยไม่ให้เลยจะเอาไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเนาะด้วยความหวังดีนะคะที่อ่าบอกมาเนาะว่าเอออย่าอย่าไปนั่นนะเดี๋ยวโดนดอกนะนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็ไม่เชื่อเนาะคือเราเราเห็นในธุรกิจอ่ะคือ คือคำว่า passive income เนาะอ่าที่แบบว่า ถ้าเกิดเราสำเร็จในบริษัทนี้จะมี passive income ซึ่ง passive income ก็คือคล้ายๆแบบว่าเกิดเราเกษียณถ้าเกิดเราทำสำเร็จเนี่ยคือจะมีเงินเข้าแบบทุกเดือนทุกเดือนเนาะคือรายได้มันก็ไม่ไม่จำกัดด้วยอะไรแบบเนี้ยมันจะมีเงินเข้าเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรเสือนอนกินอะประมาณนั้นนะคะก็คือถ้าเกิดเราเกษียณมาเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็จะมีเงินเดือนเข้าทุกเดือนทุกเดือนอะไรแบบนี้นะคะคืออยากได้นะคะอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นเขาคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะแต่แต่ทุกๆงานนะในบริษัทขายตรงก็จะมีคนสำเร็จอยู่แล้วที่มาพูดกับเราเนาะคือเขาก็สำเร็จเนี่ยเขาทำมาก่อนเราเขาก็ต้องสำเร็จก่อนอะไรแบบนี้เรามาทีหลังเราก็อ่า ก็ยังไม่สำเร็จอ่ะเนาะพอเราไม่สำเร็จปุ๊บเนี่ยมันมันก็เกิดปัญหาไงหลายๆคนก็ไม่สำเร็จในธุรกิจนี้ไม่ขายไม่ได้อะไรเนี่ยก็เกิดปัญหาเกิดการฟ้องร้องอะไรต่างๆแบบนี้นะคะเกิดการเรียกร้องอะไรต่างๆเนาะแต่สำหรับใหม่อ่ะก็คืออ่าเป็นความรู้เนาะเหมือนเราซื้อเหมือนเราลงทุนเพื่อซื้อความรู้และประสบการณ์ของเรานะใหม่ไม่ได้คิดว่าเอ่อเป็นการหลอกลวงอะไรเนาะเข้าไปงานไปเรียนรู้งานเนาะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับการขายของเกี่ยวกับการถ่ายภาพแต่ว่าธุรกิจนี้ใหม่ขายได้นะขายของเนี่ยขายแบบขายได้เลยนะคะแล้วก็ขายให้แนะนำคนที่รู้จักบ้างแนะนำให้คนนู้นคนนี้บ้างอะไรแบบนี้เนาะแต่ส่วนให้หาคนหรือว่าหามาหาคนมาทำงานกับเราไม่มีเลยเพราะว่าอีกอย่างเราทำไม่เป็นด้วยแล้วก็ไม่ไม่ค่อยถนัดด้วยอีกอย่างคือมันมีมีสคริปต์ให้เราหมดเลยแล้วให้เราอ่าลงสมมุติว่าเราลงไปใน Facebook ในกลุ่มอะไรใช่ไหมว่าสนใจงานอ่า รายได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ต่อวันอะไรแบบนั้นใครสนใจใครไม่มีงานทำก็มาทำกับเราได้นะเวลาคนเขาเห็นคนที่เขาไม่มีงานนะเขาก็จะติดต่อมาหาเรานะคะเราก็จะโทรจะโทรเนาะพอเขาติดต่อมาหาเราเขาก็จะให้เบอร์โทรว่าอยู่จังหวัดไหนอะไรเนี่ยติดต่อมาหาเราว่าสนใจนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะเราก็ติดต่อไปหาเขานะคะติดต่อหาเขาก็มันต้อง พูดตามสคริปต์ที่เขาให้มาคือซึ่งเราก็ ไม่ค่อยถนัดด้วยแล้วก็เอ๊ะจะทำยังไง ให้เราได้ให้เราแบบว่าเอ่อมีทีมงานมีอะไรต่างๆแบบนี้เนาะก็สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะคะนอกจากจะขายเนาะแต่ว่าขายก็ขายขายบ้างกินบ้างขายบ้างกินบ้างอะไรจน จนหมดอะเนาะได้ทุนกลับมาบ้างนะคะบางทีเรากินไปบ้างก็ทุนมันก็เข้าเข้าในตัวเราบ้างอะไรแบบนี้เนาะก็คือไม่ได้มาทั้งหมดนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็คิดว่าเป็นประสบการณ์นะคะประสบการณ์ของเราแต่ในบริษัทนี้เราก็ขายไปด้วยเนาะขายไปด้วยทำไปด้วยไปบริษัทโอ้เกือบทุก อาทิตย์เกือบทุกวันเลยเนาะไปอยู่ในบริษัทไปอยู่กับพี่เขาไปฟังแบบคนสำเร็จอะไรแบบนี้ตกเย็นมาเขาก็จะมีการอบรมบางวันก็จะมีการเกี่ยวกับอ่าบรรยายเกี่ยวกับสินค้าสรรพคุณอะไรสินค้าต่างๆแบบนี้เนาะว่ามันมีสรรพคุณอะไรนะเราจะได้ไปแนะนำอ่าคนอื่นถูกแนะนำลูกค้าถูกอะไรแบบนี้นะคะก็มีเพื่อนอีกคนนึงก็เข้ามาเนาะเข้ามาพูดคุยแล้วก็เหมือนจะทำชวนทำธุรกิจนี่แหละทำธุรกิจอีกแต่เราก็ไปหลงเชื่อแล้วก็ไปทำอีกเนาะอันนี้คือก็ไม่ได้เขาไม่ได้หลอกหลอกลวงเราหรอกเนาะเขาก็มานำเสนอให้เราแต่เราก็แบบเอออีกอย่างคือ ยังไง <laughs> จะบอกไงคือตอนนั้นคือเราก็ยัง คือเราเห็นเนาะเห็นอ่าเพื่อนใน Facebook อ่ะคนนี้ก็คือตอนแรกก็ไม่รู้จักกันหรอกแต่อ่าคือเราได้คุยกันเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆแบบว่าเราแอบชอบเขาอะไรประมาณเนี้ยแอบชอบเขาแล้วก็อีกอย่างเขาทำธุรกิจ อ่าธุรกิจขายตรงบริษัทหนึ่งเนาะแต่อันนี้คือลงทุนไม่ค่อยเยอะนะคะลงทุนประมาณอ่าประมาณหมื่นกว่านี่แหละอ่าอันเงินเงินก้อนเงินก้อนสุดท้ายที่เราหยอดกระปุกอะหยอดกระปุกทุกวันทุกวันที่นำที่เราขายของได้เนาะหยอดกระปุกไปจนมีเงินก้อนหนึ่งประมาณหมื่นเก้าหรือเกือบเกือบสองหมื่นอยู่นะก็ได้ลงทุนไปกับเขาด้วยนะไปลงทุนเพราะว่าเราชอบเขาอะไรแบบนี้แอบชอบเขานะคะแต่ก็ได้สินค้ามาก็เอามากินเอามาใช้นะคะไม่ได้ขายเหมือนกันเพราะว่า ทำด้วยที่เราชอบเขาอะไรแบบนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเออมันน่าจะแบบแผนการตลาดน่าจะเหมือนเหมือนกันแหละ เน้นการแบบลงทุนมากกว่าแหละที่ใหม่เคยเจอมานะคะ ที่ใหม่เข้าไปทำนะคะทั้งหมดมีอยู่ประมาณสามบริษัทนะคะลงทุนไปก็เกือบแสนเนาะถ้ามาคิดคิดดูนะคะลงทุกการลงทุนไปเนี่ยคือทุกเดือนเนี่ยมันต้องมีการรักษายอดเนาะอย่างเช่นบริษัทที่สองเนี่ยก็คือ รักษายอดเนี่ยเขาก็จะบอกว่า หนึ่งพัน ไม่ได้บอกชัดเจนเนาะว่าต้องรักษายอดประมาณ สี่ห้าพัน ต่อเดือนอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่า หนึ่งพัน อะไรแบบนี้เราเข้าใจคิดว่า หนึ่งพัน บาทเนาะแต่ละเดือนนะต้องซื้อกินซื้อใช้ หนึ่งพัน บาทอะไรแบบนี้เนาะด้วยความเข้าใจแบบนี้เนาะแต่ว่าพอเรา ได้ลงทุนไปปั๊บเนี่ยมันก็จะมีการรักษายอดแต่ละเดือนถ้าเราขายไม่ได้เราก็ต้องไปซื้อ ซื้อมาอ่าเขาเรียกว่าซื้อซื้อสต็อกมาเนาะประมาณอ่าไม่ต่ำประมาณ หนึ่งพัน หรือว่าเกินกว่านั้นก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ หนึ่งพัน พี วี อะไรแบบเนี้ยก็ตกเงินประมาณ สี่ สี่ห้าพัน บาทประมาณนี้เหมือนกันนะคะก็เก็บมาบางทีก็ซื้อมาถ้าเกิดยอดเราขายไม่ได้เราก็ไปซื้อมาก่อนซื้อมาแล้วก็มาขายขายขายเพราะว่าบริษัทที่ใหม่เข้าไปร่วมสามบริษัทนี้คือมีลาลุงลาลานะมีลาลุงลาลามาทำด้วยแล้วก็มีประสบความสำเร็จ นะคะแล้วก็มีคนประสบความสำเร็จมากมายแล้วก็มาอธิบายมาบรรยายเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเขาที่เขาเคยผ่านมาแบบนู้นแบบนี้แล้วก็มามาเจอเจอธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ยแต่เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจขายตรงตรงนี้เนาะเราอาจจะไปประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าก็ได้เราอันนั้นเนาะเราแค่แบบเอออยู่แบบพอดีพอเพียงแบบทำทำได้เท่าไหร่ก็เท่าที่เราทำได้ในทุกวันนี้นะคะหมายเข้าใจผู้ผู้เสียหายเนาะที่เขาเจอมาแบบนี้เนาะตามในข่าวนะคะโอ้โหข่าวดังมากเลยเรื่องนี้นะคะแล้วก็เป็นอีกสินค้าที่เราก็เคยรู้จักเห็นในแบบฟอร์มแต่ก็ไม่สนใจเข้าไปทำนะคะเพราะว่าการแผนการตลาดมันก็น่าจะคล้ายๆกันอาจจะลงทุนเหมือนกันแหละอะไรแบบเนี้ยคือน่าจะพอละหยุดที่นี่แหละอะไรเนี้ยเพราะว่าหยุดแค่นี้แหละเพราะว่าสินค้ามันส่วนมากเนี่ยมันเป็นสินค้าไม่ใช่สินค้าขายทั่วไปไงมันเป็นสินค้า สุขภาพความงามมันเป็นอาหารเสริมอะไรต่างๆแบบนี้บางคนก็ไม่แบบนิยมแบบบ้านทานอะไรแบบนี้เนาะไม่ไม่นิยมนะส่วนมากเขาไม่ได้บางขายในตลาดอะไรแบบนี้เนาะส่วนมากก็จะนำมาขายในออนไลน์อะไรต่างๆตามที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ <laughs> ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ทำไปแล้วไม่ได้อย่างที่เราคิดไม่ได้อย่างที่เราหวังลงทุนไปเยอะแล้วอะไรนี้เนาะก็สูญเสียตรงนี้ไปแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีเงินแล้วก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายด้วยตรงนี้ใหม่ก็เข้าใจนะกับผู้ที่เสียหายแล้วก็เข้าไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆอ่ะเพราะว่าอีกอย่างคือธุรกิจขายตรงตามที่ใหม่เคยเจอมามันก็คล้ายๆกันนะเนาะ ก็ไม่ได้ว่าแบบว่าบริษัทแบบเอ่อเขาหลอกลวงหรือว่าอะไรเนาะมันมันเป็นความผิดของเราเราต้องกลับมาโทษตัวเองบ้างแบบเนี้ยเราต้องกลับมาโทษตัวเองว่าเราเราไปเพื่ออยากได้อยากมีแล้วก็สุดท้ายเราไม่ได้เราไม่มีเหมือนเขาอะไรเนี้ยเราก็แค่ยุติยุติการทำเรื่องแบบนี้เนาะ คืออย่างถ้าเกิดเราทำธุรกิจขายตรงเนาะถ้าเกิดเราอยู่บริษัทเนี้ยคือมันคนที่เขาทำมาก่อนนะคือเขาได้เนาะประสบความสำเร็จเขามีเงินเดือนทุกเดือนนะบางคนได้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 เป็นล้านล้านอ่ะคือคนที่มาทีหลังนะก็อยากได้อยากมีเหมือนเขาเนาะก็เหมือนใหม่เองก็อยากได้อยากมีเหมือนเขาอยากสำเร็จเหมือนเขาอยากมีเงินเดือนละเป็นล้านอะไรแบบนี้เนาะด้วยความเราก็ไม่ไม่เคยมีเราก็อยากจะได้อะไรแบบนี้เนาะ เราก็ต้องทำใจเนาะทำใจยอมรับมันนะคะเพราะว่าธุรกิจอ่ะคือตอนแรกๆก็ อ่ายังไม่มีใครรู้เนาะก็อาจจะแบบอ่ายังเป็นกระแสอยู่ยังแบบนั่นอยู่ยังขายได้อยู่อะไรเนี้ยทีนี้พอมันทำไปนานแล้วคนที่เขาไปทีหลังเนี่ยมันเกิดการแบบว่ามันอิ่มตัวเนาะอ่าสินค้ามันก็อิ่มตัวคือมีขายทุกแบบทั่วประเทศเลยอะไรแบบเนี้ยว่าจะเป็นไหนคือมันมีเครือข่ายเยอะมากเนาะการขายนะคะนอกจากเราจะไปกินไปใช้อะไรแบบมันขายไม่ได้ก็นอกจากเอามากินเนาะบางทีกินไม่หมดมันก็หมดอายุไปแบบนี้นะคะคือเมื่อวันก่อนไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นบริษัทนี้เปล่าเห็นพี่สาวมาให้เนาะคือมาดูแล้วมันหมดหมดอายุไปแล้วนะคะเยอะมากแล้วก็ตลาดเต็มนะคะคือทางไหนทางออนไลน์อ่ะมันมีขายทุกช่องทางเลยบางคนก็ขายถูกบางคนก็ขายตัดราคาแล้วเราจะไปขายขายให้ใครอ่ะใช่ไหมมันก็เกิดปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะก็มีการเรียกร้องฟ้องร้องอะไรต่างๆแบบนี้เนาะนะคะสุดท้ายนี่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนาะก็จะทำธุรกิจอะไรก็ศึกษาให้ดีๆนะคะถ้าเราตัดสินใจแล้วเราก็ต้องยอมรับเนาะยอมรับในความเป็นจริงยอมรับในสิ่งที่เราทำไปอะไรแบบนี้เนาะคือมันมันไม่ได้แบบว่า ยั่งยืนและมั่นคงตลอดอะไรแบบนี้นะคะเราก็ต้องดูดูแล้วก็ทำไปถ้าเกิดมันลงทุนเยอะไปไม่ไหวก็คือเราไม่ทำดีกว่าอะไรเนี้ยต้องต้องแบบว่าบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ห้ามใจเราไม่ได้เนาะเวลาเราเข้าไปอบรมเนี่ยไม่เคยเข้าเข้าไปคอร์สนะคะคอร์สแบบว่าทำธุรกิจอ่าขายตรงครั้งแรกเนี่ยเข้าไปคอร์สคอร์สประมาณ สองพัน กว่าหรือเปล่าไปต่างจังหวัดนะ แล้วก็ไปทำโอ้โหคือมันตื่นเต้นมากแล้วก็มีพลังมากกลับมาเนี่ยฉันจะทำได้ฉันจะนู่นนี่นั่นโอ้โหมันมีพลังอะเนาะมันมีความคิดบวกๆอยู่ในนั้นนะคะเหมือนเหมือนโดนล้างสมองไปอะประมาณนั้นนะคะเราได้พลังได้ความคิดที่ดีกลับมานะคะเนาะก็เรารู้สึกดีมีพลังมีความกระตือรือร้นอยากจะได้อยากจะทำมันให้ได้แบบนี้เนาะแต่สุดท้ายมันไม่ได้มันก็ต้องผิดหวังใช่ไหมเรื่องมันก็จะยาวนิดนึงนะคะวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณที่ตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย